ซึ่งตอนนี้รัฐบาลเศรษฐายังไม่สามารถตอบคำถามได้ ว่า จะเอาเงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทนี้มาจากไหน แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมาพูดกันในวันนี้ก็คือนโยบายผายลม ไม่ต้องอธิบายนะครับ ว่าการผายลม มันคืออาการอะไร พี่น้องประชาชนทุกคนทราบดีอยู่แล้ว แต่ผมมาพูดกับท่านทั้งหลาย วันนี้ก็คือนโยบายที่กำลังจะเริ่มทำกัน ตั้งแต่ตอนหาเสียงมาจนถึงเอาไปบรรจุไว้ในคำแถลงนโยบายของ รัฐบาลที่จะแถลงนโยบายวันเดียว แถลงนโยบายวันเดียววันที่ สิบเอ็ด กันยายน ซึ่งก็อ้างได้ครับว่ารีบ เพราะไม่มีเวลาในการดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ก็ไม่เป็นไรครับ ที่ผมไล่นโยบายสำคัญสำคัญนะครับ ค่าแรงหกร้อยบาทในปีเจ็ดสิบ รอดูมันยังไม่ถึงปีเจ็ดสิบค่าแรงขั้นต่ำ สองหมื่นห้าพัน บาทจบปริญญาตรีในปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ารถไฟฟ้า ค่าโดยสารรถไฟฟ้าในเขตกรุงเทพและปริมณฑล ยี่สิบ บาทตลอดสาย จะสร้างซอฟต์พาวเวอร์ ยี่สิบ ล้านครอบครัว ให้แต่ละครอบครัว มีรายได้ไม่น้อยกว่า สองแสน บาทต่อเดือน ยี่สิบ ล้านครอบครัว หนึ่งครอบครัว หนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ ลดราคาค่าไฟฟ้าลดราคาค่าน้ำมัน แจกเงินดิจิตอลคนละ หนึ่งหมื่น บาท ห้าสิบห้า ล้านคน ท่านทั้งหลายครับ นี่คือการหาเสียงแก้รัฐธรรมนูญคืนความเป็นประชาธิปไตย ให้กับประเทศและประชาชน ยกเลิกการเกณฑ์ทหาร ให้ใช้วิธีสมัครใจ และก็อีกมากมายหลายนโยบายครับจำไม่หมด นโยบายนี้ล้วนแต่พรั่งพรูออกมา ในช่วงที่มีการหาเสียงเลือกตั้ง จะคืนศักดิ์ศรี จะคืน เกียรติยศ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีให้กับพี่น้องประชาชน นี่คือการหาเสียง หรือภาษาของหมอชลน่านศรีแก้วก็คือเทคนิคการหาเสียง แต่วันนี้ คำแถลงนโยบาย ต่อรัฐสภาได้ออกมาแล้ว เป็นคำแถลง นโยบายของรัฐบาลเศรษฐา ที่จะชี้แจง ต่อสมาชิกรัฐสภา ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน แล้วก็รอให้สมาชิก รัฐสภาวิพากษ์วิจารณ์และซักถาม ท่านทั้งหลายครับในคำแถลงนั้นก็มีหลายหน้าแต่ผมจะสรุปย่อ ให้ท่านทั้งหลายฟัง เพื่อได้ให้เข้าใจแก่นแกน ของนโยบายที่รัฐบาล จะแถลง นี่คือนโยบายที่จะปฏิบัติ ต่อไปในระยะเวลาที่เศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ เป็นคำรับผิดชอบ ที่จะต้องประกาศ ให้สมาชิกรัฐสภาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสมาชิก สภาผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกวุฒิสภา รัฐบาล ว่าจะทำอะไรบ้าง สรุปนโยบายของรัฐบาลจะมีอยู่สองระยะ โดยรัฐบาลเศรษฐาใช้คำว่ากรอบระยะสั้น กรอบระยะสั้นที่อยู่ในหน้าต้นๆของคำแถลงนโยบายของรัฐบาลนั้น รัฐบาล ได้ให้เหตุผลว่า รัฐบาลมีความจำเป็น ที่จะต้องกระตุ้น การใช้จ่าย จุดประกายให้เครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจ กลับมา เดินหน้าอีกครั้ง ท่านทั้งหลายครับ รัฐบาลมีความจำเป็นที่จะต้องกระตุ้นการใช้จ่าย จุดประกายให้เครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจ กลับมาเคลื่อนไหว อีกครั้ง นี่คือความหมาย ในการเร่งทำงานและเป็นเป้าหมายของการเร่งทำงานของรัฐบาล เศรษฐาในกรอบระยะเวลาสั้น รัฐบาลได้ให้ความสำคัญลำดับหนึ่งนั่นคือจำเป็นจะต้องกระตุ้นการใช้จ่าย นั่นหมายความว่า รัฐบาลจะต้องให้พี่น้องประชาชนนี่ได้จ่ายเงิน จ่ายเงินเพื่อที่จะให้เกิดความหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ เพื่อให้เครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจกลับมา เคลื่อนไหวอีกครั้ง นี่คือกรอบระยะสั้น และยังมีกรอบที่สองก็คือกรอบระยะกลาง และ ระยะยาว กรอบระยะกลางกรอบระยะยาว รัฐบาล ได้ กำหนดว่ารัฐบาลจะเสริมขีดความสามารถ ให้กับประชาชน ผ่านการสร้างรายได้ ลดรายจ่าย สร้างโอกาส ลดความเหลื่อมล้ำ และ สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ให้กับประชาชนทุกคน นี่คือเป้าหมายของรัฐบาลเศรษฐาในระยะกลางและระยะยาว คือจะเสริมขีดความสามารถให้กับประชาชน ผ่านการสร้างรายได้ ลดรายจ่าย สร้างโอกาส ลดความเหลื่อมล้ำและ สร้างคุณภาพชีวิต ที่ดีขึ้นให้กับประชาชนทุกคน ท่านทั้งหลายครับ ฟังแล้วก็ ดูเหมือนว่าจะสวยงาม เหมือนว่าพี่น้องประชาชนในประเทศนี้จะเดินไปท่ามกลางทุ่งลาเวนเดอร์ โลกนี้เป็นสีชมพู กรอบระยะสั้น กระตุ้น การใช้จ่าย กรอบระยะกลางกรอบระยะยาว เสริมความสามารถให้กับประชาชน สร้างรายได้ให้กับประชาชน ลดรายจ่าย สร้างโอกาสลดความเหลื่อมล้ำสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับพี่น้องประชาชนทุกคน โลกนี้สวยงามครับ ดังนั้นเรามาดูว่า สิ่งที่รัฐบาลจะสร้าง โลกที่สวยงามให้มันเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนนั้นมันเป็นการแถลงนโยบายหรือการผายลมทางปาก เราก็ต้องไปดูนโยบายที่เกิดขึ้นต่อเนื่องจากกรอบระยะสั้นและกรอบระยะยาวซึ่งผมได้สรุปให้แล้ว นโยบายเร่งด่วน ที่เกี่ยวกับกรอบระยะสั้น นั่นก็คือนโยบายเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี่ใช้คำว่า หนึ่งหมื่น บาทแล้วนะครับ หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ต ดิจิตอลวอลเล็ต หมายถึงอะไร ดิจิตอลวอลเล็ต ก็คือกระเป๋าเงินเหมือนที่พี่น้องประชาชนเนี่ยถ้าใครใช้โทรศัพท์ True นี่ เขาจะมี True Wallet นั่นคือเราต้องเติมเงินเข้าไป ใน True Wallet คือต้องจ่ายเงินสมมุติว่าเรามี True Wallet อยู่ หนึ่งพัน บาท สามารถเอาไปซื้อของ ในเครือข่ายของ True ไม่ว่าจะเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น หรือ เครือข่ายที่ True เป็นเจ้าของอยู่เนี่ย ก่อนที่เราจะมี True Wallet ใช้ เราต้องเติมเงินเข้าไปก่อนนะครับ ถ้าเราจะมี True Wallet หนึ่งพัน บาทเราต้องไปเติมเงินสด ก็คือธนบัตร ที่แบงก์ชาติรับรองนี่ล่ะ ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนี่ล่ะ เติมเงินเข้าไปก่อน หนึ่งพัน ถึงจะมี True Wallet หนึ่งพัน เช่นเดียวกัน Digital Wallet ที่รัฐบาลเศรษฐาทวีสิน จะให้พี่น้องประชาชนใช้คนละ หนึ่งหมื่น บาท โดยประกาศว่าในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปประมาณ เกือบ ห้าสิบห้า ล้านคนในประเทศนี้เนี่ย จะได้เงินคนละ หนึ่งหมื่น บาท เอาเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่ได้ ไปใช้จ่ายในบริเวณ สี่ ตารางกิโลเมตร จาก ที่อยู่ที่เป็น สำเนาทะเบียนบ้านของแต่ละคน สี่ ตารางกิโลเมตรนะครับ ออกจากนี้ไม่ได้ ถ้าออกจากนี้เงินในดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย มันจะซื้อของไม่ได้มันจะจ่ายของไม่ได้ ชำระค่าสินค้าไม่ได้ นี่คือกรอบระยะสั้นที่รัฐบาลมีความจำเป็นจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจตามที่ประกาศไว้ หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา มกรา อีกห้าเดือน เดือนนี้เดือนกันยายน เดือนตุลาคม เดือนพฤศจิกายนเดือนธันวาเดือนมกรา อีกห้าเดือนครับไม่ถึงห้าเดือนด้วยซ้ำเพราะวันนี้เนี่ย ก็วันที่หก กันยายนแล้ว เหลือไม่ถึงห้าเดือนด้วยซ้ำ ประชาชนคนไทยทุกคนจะได้เงินดิจิตอล คนละ หนึ่งหมื่น บาทไปจับจ่ายใช้สอย ท่านทั้งหลายครับ ความเชื่อแต่ละคนต่างกัน แต่ผมมี เป้าหมาย หลักที่จะต้อง อธิบาย นโยบายนี้ สิ่งที่ผมจะอธิบาย ก็คือคำถามที่ทุกคนสนใจ สนใจมากครับ ว่า เงินที่จะใช้ในโครงการนี้ อีกห้าเดือนนะครับ เงินที่จะใช้ในโครงการนี้ จะใช้งบประมาณทั้งหมดทั้งสิ้น ห้าแสน หกหมื่น ล้านล้าน ห้าแสนหกหมื่นล้านล้านบาท เงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งของหนึ่งล้านล้านนะครับ ห้าแสนหกหมื่นล้านล้านบาทนั้นคำถามที่ผมตั้งไว้และตั้งไว้มาโดยตลอดก็คือ จะเอาเงิน ห้าแสนหกหมื่นล้านบาทนี้มาจากไหน ซึ่งตอนนี้รัฐบาลเศรษฐายังไม่สามารถตอบคำถามได้ ว่า จะเอาเงิน ห้าแสนหกหมื่นล้านบาทนี้มาจากไหน